ครับสวัสดีครับอ่าก็พบกับผมเช่นเคยนะครับกับทันตาพาเกษตรเนาะกับภารกิจหลังเลิกงานนะครับ ตอนเย็นวันนี้นะครับ ก็นะครับพาแม่บ้านนะครับ มาเก็บเงาะเนาะ ก็กับบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ บนพื้นที่แปดไร่นะครับ เราก็ปลูก ไม้ผลนะครับ ผสมผสานเนาะเดี๋ยวไปติดตามดูกันนะครับด้านล่างนะครับ อ๋อ แม่บ้านนะครับ ก็กำลัง เก็บเงาะนะครับ ก็อันนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับ ของเรานะครับ ก็รับราชการทั้งคู่นะครับ ก็ทำอาชีพทำเกษตรคู่ขนานไปด้วยนะครับ ปลูกไม้ผลเนาะอันนี้ก็จุดเริ่มต้นก็คือ เรานะครับชอบทานผลไม้อยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะปลูกผลไม้ที่ปลอดสารพิษเนาะมี อ่ากินกินแล้วแบบ สบายใจอย่างเงี้ยนะครับเนาะเราเวลาเราไปซื้อเขาเนี่ยครับเราไม่รู้ว่าเขาใส่สารอะไรบ้างครับเราก็ ปลูกของเราดีกว่าเนาะปลูกเองดูแลเองเก็บเองดีกว่านะครับ ก็ ก็จะได้แบ่งปันเพื่อนด้วยนะครับสำหรับ การทำเกษตรผสมผสานนะครับอันนี้คือข้อดีเนาะไปดูแม่บ้านนะเนาะ อ่าคุณแม่เป็นไงบ้างวันนี้ นะ
แดงมากสดมากค่ะ
เป็นเงาะอะไรแม่
เงาะโรงเรียน
อ่าเป็นเงาะโรงเรียนอ่าสดมากนะครับ อ่า คุณแม่อ่ะลองดูดูผลเนาะ เทสดูผลหน่อย เนื้อข้างในเป็นไงบ้างมาดูเนาะ อ่า ข้างในนะครับอ่าลักษณะของเงาะโรงเรียนนะเพื่อนดูนะครับ ก็ ไม่ฉ่ำน้ำนะครับ เปลือกบางเนาะเปลือกบางอ่าโอเค อ่าลองลองกัดตรงนี้ โอ้ดูท่าอร่อยเนาะ อ่าดูนะครับ ดูดูเมล็ดเขานะครับ อ่า รสชาติเป็นไงแม่
หวานกรอบร่อน
หวานกรอบร่อนนะครับอ่าโดยรวมเนาะ ก็รสชาตินะครับของเงาะโรงเรียนบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสของเราเองนะครับ ก็ เนื้อ แป๊บหนึ่งนะครับ เนื้อของเขานะครับค่อนข้างที่จะ อ่า เนื้ออ่าไม่ฉ่ำน้ำนะครับ มีรสชาติหวานนะครับ แล้วก็ กรอบนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื้อของเขาจะไม่ติด บริเวณเมล็ดนะครับ โอเค อ่าดูนะครับ ปีนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บสดเลยนะครับเนาะ สำหรับ ท่านใดที่นะครับ แฟนเพจของบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ สนใจยังไงก็ คอมเมนต์ ใต้โพสต์ได้นะครับผม โอเคฝากติดตามต่อนะครับ กับเงาะโรงเรียนบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสครับกับทันตาพาเกษตรเนาะกับภารกิจหลังเลิกงานตอนนี้วันนี้ก็ทำอาชีพเสริมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บเงาะก่อนนะครับ ก็เตรียมส่ง ออเดอร์ต่างๆนะครับ โอเค ไปพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ